สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ ความลับของร่างกายมาแล้วนะครับ คลิปยาวๆความรู้อัดแน่นความลับของร่างกายแน่นอนนะครับสำหรับในวันนี้เราสองพ่อลูกจะพาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปทัวร์ในร่างกายกันต่อเลย มันมีระบบระบบหนึ่งที่ร่างกายนั้นขาดไม่ได้ ใช้พยุงร่างกายช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวต่างๆ ให้เกิดกิจกรรมทางกายอย่างเหมาะสม นั่นก็คือเกี่ยวกับกระดูกและข้อ รวมถึงระบบกล้ามเนื้อที่ทำงานสอดประสานกันอยู่ทุกวี่ทุกวันปิดทองหลังพระ แบบที่เราไม่รู้เลยว่าเขาทำงานอยู่ แต่เขาก็ยังคงทำงานอยู่ แม้กระทั่งตอนนี้ที่ก๊อฟใช้มือผายนู่นผายนี่ไปแบบนี้ ก็ใช้ระบบนี้อยู่ด้วย ไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อเป็นสามเกลอ ทำงานร่วมกันตลอดเวลา เราไม่นึกว่าเขาทำงานร่วมกันแบบเป็นทีมประสานงานอย่างดีจนกระทั่งเราเคลื่อนไหวแขนขาไปจับนู่นจับนี่ขับรถได้ อุ้มลูกได้จูงลูกไปเที่ยวที่สวนสาธารณะได้หรือเราก็ไม่นึกว่าเป็นการทำงานร่วมกันของกระดูก ข้อต่อและกล้ามเนื้อครับ ถ้าขาด เกลอไหนเกลอหนึ่ง กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงเราก็จะขยับไม่ได้คล่องแคล่ว ถ้าข้อต่อเสียหายการเคลื่อนไหวก็จะไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยราบเรียบเท่าไหร่นะครับกระจุกกระจักครุครุคระคระ และถ้ากระดูกไม่แข็งแรง มันจะเกิดปัญหาคือขยับเคลื่อนที่ไม่ได้ เพราะไม่มีความแข็งแรงพอของคานข้างในแกนข้างในนะครับกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อจึงเกี่ยวข้องกันเสมอ เจ้ากระดูกนั้นเรามีความรู้แล้วว่ามันเกิดจากเซลล์กระดูก เซลล์กระดูกที่ฉลาด ได้พรสวรรค์จากธรรมชาติ เราสามารถไปกวักมือเรียกแคลเซียมในกระแสเลือดมานี่มานี่มานี่มาเกาะที่ชั้นสิ เซลล์กระดูกนั้นบอกให้แคลเซียมมาเกาะที่เซลล์กระดูกสิกระดูกก็จะได้แข็งแรงนะครับ
ครับ
ขยับเคลื่อนที่ได้ ตัวที่แท้ตรงแกนตรงกลางข้างในของกระดูกแต่ละแท่งแต่ละแท่งนั้นเป็นฟองน้ำนุ่มๆหน้าที่คือเป็นโรงงานสร้างเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดให้กับร่างกายใช้ในกระแสเลือดนะครับ กระดูกจึงมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นตัวแกนในการเคลื่อนที่ของแขนขาต่างๆในทุกองศานะครับบวกกับตรงแกนข้างในยังสอดไส้ไว้ด้วยโรงงานสร้างเม็ดเลือดแดง สร้างเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดด้วย นอกจากกระดูกอย่างเดียวไม่สามารถจะทำงานได้หรอกครับต้องมี ข้อต่อไว้คอยให้ขยับได้หลายๆข้อจะได้เคลื่อนที่โดยขยับได้ต่างอย่างนุ่มนวลและไม่ละไมตามปรารถนา ข้อต่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอากระดูกสองชิ้น มาต่อกัน เรียกว่าข้อ ธรรมชาติสร้างไว้เป็นลักษณะพิเศษเลยข้อเหล่านี้มีการเคลื่อนที่รอบๆตัวเองได้ตามแกนที่ออกแบบไว้นะครับโดยที่ประกอบด้วยกระดูกอ่อนผิวข้อสีขาวๆที่คุมกระดูกแต่ละด้านสองด้านไว้ด้วยกันเพื่อป้องกันการเสียดสี
ครับ อืม
เพราะถ้าปล่อยให้กระดูกจริงๆกระดูกแท้ๆมาต่อกันเนี่ยมันจะขบสึกหรอมากมายนะครับเพราะเป็นของแข็งนี่แต่ถ้าคลุมไว้ด้วยกระดูกขาวๆที่เรียกว่ากระดูกอ่อนผิวข้อขาวๆเวลาท่านกิน ตีนเป็ดขาเป็ดตุ๋น ถ้าหักข้อมาดูเจมีขาวๆคลุมอยู่ที่หัวปลายกระดูกด้าน
อ๋อ
ขาวๆเหล่านี้เองครับที่เรียกว่าเป็นกระดูกอ่อนผิวข้อมีความสำคัญตรงที่มันมีความยืดหยุ่น
อืม
แล้วก็ป้องกันการเสียดสีสึกหรอน้อยมาก
ครับ
เมื่อเทียบกับกระดูกที่แข็งๆเพราะเขามีความนุ่มนวลมีความยืดหยุ่นได้และแถมตัวเขาเองนั้นซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยนะครับ
อ๋อ นอกจากว่า กระดูกมาชนกันมันขบกันมันเกิดความสึกหรอเยอะมีกระดูกอ่อนผิวข้อครอบกันไปทั้งสองกระดูกมาชนกันฝั่งที่หนึ่งก็มีกระดูกอ่อนผิวข้อฝั่งที่สองก็มีกระดูกอ่อนผิวข้อเวลามาประกบกันปุ๊บทำงานสอดประสานร่วมกันมันก็ไม่เกิดการขบกันของของแข็งเป็นของนุ่มๆมาเจอกันก็อยู่กันได้แบบดีทีเดียว
ถึงจะมีการสึกหรอบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่เขาก็ซ่อมแซมตัวเองให้กลับคืนสภาพได้ใกล้เคียงปกติถ้าไม่แก่เกินไปนักและสำคัญที่สุดเดี๋ยวก่อนนะครับกระดูกอ่อนผิวข้อขาวๆนี่นะครับธรรมชาติรู้ถ้าเกิดกระโดดแรงจะเจ็บได้สิแต่งั้น
ครับ
ก็บอกว่าเส้นประสาท ไม่ต้องเข้าไปในเส้นกระดูกอ่อนผิวข้อนี้ห้ามเข้าไป เป็นเขตหวงห้าม
อ๋อ
มันจึงไม่มีเส้นประสาท จึงไม่เจ็บ ไม่มีเส้นเลือดเข้าไปเพราะว่าไม่มีเลือดไปเลี้ยงนะครับจะอาศัยความซึมซับจากน้ำไขข้อเข้าไปแทน ไม่มีเส้นประสาทไม่เจ็บ
ฮะ
ไม่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงมันจึงไม่มีการเลือดไหล
ก็ไม่มีเลือดไหล
เมื่อเวลากระทบกระทั่งกระทบกระเทือนต่างๆเนี่ยก็แค่ไม่รู้สึกอะไร
ครับ
แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้เห็นไหมครับธรรมชาติฉลาดมากเลย
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับคุณพ่อ
สั่งห้าม เส้นประสาทหยุดแค่กระดูกห้าม เกินกระดูกเข้าไป ที่กระดูกผิวข้อสีขาวที่ห้ามเข้า ห้ามเข้าเด็ดขาด ห้ามเส้นเลือดห้ามเส้นประสาทเข้า เพื่อให้ทุกอย่างทำงานได้ปกติรับน้ำหนักได้กระแทกกระทั้นกระโดดตีลังกาหกกระเบนได้ตามใจปรารถนาโดยไม่เจ็บไม่ปวด ใครจะสร้างก็ฉลาดขนาดธรรมชาติสร้างให้นะครับ ข้อต่อจะเป็นส่วนประกอบของกระดูก2ชิ้น ที่ถูกหุ้มไว้ด้วยกระดูกอ่อนผิวข้อ ป้องกันการเสียดสีการเจ็บปวดต่างๆได้ดีมากๆเลยรวมทั้งสร้างน้ำไขข้อไว้ด้วย
อืม
เป็นน้ำที่มีความหนืดเพื่อจะนำอาหารนำออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงกระดูกอ่อนผิวข้อนี้เองนะครับ
ครับ
รวมทั้ง ช่วยหล่อเลี้ยงในผิวข้อให้มีน้ำหนักมีการเคลื่อนไหวที่ไม่หวือหวาเกินไป ควบคุมได้ง่ายๆแล้วก็สำคัญแถมที่คือ น้ำไขข้อเป็นตัวกำหนดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างที่จะฟ้องได้ด้วยนะครับ ข้อต่อจึงเป็นตัวที่มีความสำคัญ ที่ช่วยทำให้กระดูกทั้งสองชิ้นสามชิ้นนั้นมาเชื่อมต่อกัน และเคลื่อนไหวได้แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีกระดูกที่แข็งแรงเป็นแกน มีข้อต่อที่ดีหุ้มด้วยกระดูกอ่อนผิวข้อมีน้ำไขข้อที่ชัดเจนความหนืดพอดีพอดีรวมทั้งมีเยื่อหุ้มข้อที่เหมาะสมแล้วแต่ถ้าไม่มีตัวดึง
ครับ
คลาย ให้เคลื่อนที่ตามที่ต้องการเช่นจะงอข้อศอก เหยียดข้อศอก ถ้าไม่มีกล้ามเนื้อมาคอยดึงคอยเหยียด มันก็เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อ๋อแสดงว่าจะครบเครื่องได้ก็ต้องมีตัวกล้ามเนื้อมาด้วย
เป็นสามเกลอนะครับเกลอที่หนึ่งคือกระดูก ที่สองคือข้อต่อ ที่สามคือกล้ามเนื้อที่เป็น power เป็นพลังในการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ ทั้งกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อนี่เองนะครับเป็นตัวที่ต้องทำงานประสานกันเป็นทีม
ครับ
ทุกวินาทีสั่งการด้วยสมอง
อืม
สมองคุมกล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกายเพื่อทำงานประสานกัน การเดินการลุกขึ้นนั่งการที่จะวิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ถูกสั่งการให้ทำงานพร้อมกันของกล้ามเนื้อเป็น เกือบ100 มัดในร่างกายนะครับให้ประสานงานให้ดีเพื่อทรงตัวให้ดีและเคลื่อนไหวได้รวดเร็วทิศทางที่ไปที่เหมาะสม
ครับ
กระดูกต้องเคลื่อนที่ได้แข็งแรงพอและข้อต่อต้องดีด้วย รวมกันท่านฟังกันเลยครับ ทีมที่เป็นทีมใหญ่มาก ทำงานแข็งแรงอึดมากแล้วก็ปิดทองหลังพระอย่างที่ก็พูดถึงมาแล้วนะครับไม่โวยไม่วายไม่ขอความดีความชอบแต่ทำงานตลอดชีวิตจนกระทั่งเราสามารถเคลื่อนที่ ไปทำกิจกรรมบางอย่างได้พาลูกที่รักไปเที่ยวได้ เดินทางไปต่างประเทศได้และทำทุกอย่างที่เพื่อสร้างเงินสร้างทองเข้าสู่ครอบครัวได้ตามใจปรารถนาต้องเห็นความสำคัญของสามเกลอนี้นะครับคือกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ ซึ่ง มีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นด้วยนะครับ
เยอะแยะมากมาย
เราต้องเรียนรู้ต่อไปนะครับว่ากระดูกข้อและกล้ามเนื้อนั้นจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างเยอะแยะหมดเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับป้องกันได้ทั้งสิ้น ฝึกได้ทั้งสิ้นป้องกันได้ทั้งสิ้นและป้องกันไม่ให้เกิดอาการหนักเกินไปด้วย อาศัยวิชาการทางการแพทย์เข้ามาช่วยเสริมนะครับ
อืมอย่างนี้ก็มีคำถามเพิ่มเติมครับคุณพ่อครับคุณพ่อบอกว่ากระดูกมันเป็นความแข็งแรงข้อต่อมันคือการเชื่อมต่อกันระหว่างกระดูกสองอันแล้วก็มีกล้ามเนื้อคอยเป็นกำลังให้คอยดึงคอย จัดการให้มันเคลื่อนที่ได้คราวนี้มันดูเหมือนเป็นของใหญ่ๆหมดเลยครับคุณพ่อแต่ในชีวิตของเราเนี่ยกิจกรรมสามารถแบ่งหยาบๆได้เป็นสองประเภท
ครับ อืม
ประเภทแบบกิจกรรมหนักๆเนี่ยไม่ต้องใช้ความละเมียดละไมอะไรกับอีกบางกิจกรรมหนึ่งยกตัวอย่างเช่นพวกแกะสลัก มันต้องใช้ความอ่อนช้อยละเมียดละไมซะเหลือเกิน แล้วอย่างนี้ครับร่างกายจัดการยังไงเพื่อให้คนเราหนึ่งคนสามารถทำได้ทั้งงานหนักๆที่ไม่ต้องการความประณีต รวมกระถึงความละเมียดละไมอ่อนช้อยแบบนี้ร่างกายจัดการระบบนี้ให้มันลงตัวได้ยังไงครับ
งานการใช้ฉลาดโดยวิธีการแบ่งให้เป็นกลุ่มที่ทำงานหนัก heavy duty ทำงานหนักๆใช้กล้ามเนื้อมัดโตๆใช้ข้อใหญ่ๆ
อืม
เช่นข้อสะโพกข้อเข่านะครับถ้ารองลงมาก็คือข้อที่ทำงานกลางๆไม่ต้องหนักมากเช่นข้อเท้านะแล้วรวมทั้งข้อนิ้วเท้า
อืม ครับ
ที่มือทำงานละเมียดละไมสนเข็มเย็บผ้าต่างๆได้ทำงานละเอียดวาดรูปสวยๆได้ก็ใช้ข้อที่มันเล็กลงมาเช่นข้อมือข้อนิ้วไม้เดียวน้อยเดียวแล้วก็มีหลายๆข้อประกอบเข้ามาเพื่อทำงานได้
อืม
ละเมียดละไมได้ วิธีการฉลาดในการที่จะแบ่งพวกแบ่งกลุ่มเหล่านี้เอง รวมทั้งการใช้กล้ามเนื้อมัดที่เล็กตามไปด้วย
ครับ
เพื่อให้เคลื่อนที่แบบละเมียดละไมละเอียดอ่อนได้ ผลตามมาก็คือทุกอย่างจะทำงานได้ตามที่ตัวปรารถนา งานใหญ่ๆงานหนักๆแบกหามๆใช้ส่วนขาส่วนสะโพกเป็นตัวรับ งานที่ละเมียดละไมใช้ศิลปะละเมียดละไมต่างๆนั้นใช้ส่วนนิ้วส่วนข้อมือเป็นตัวรับโดยสมอง นายใหญ่คนเดียวเป็นคนควบคุมการทำงานของแต่ละระบบนี้ ประสานงานกันอย่างดีประกอบให้ร่างกายนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการอันนี้แบกของไปได้ด้วย
อืม
แบกของหนักแล้วเคลื่อนที่ได้ด้วย แบกของหนักที่ยังทำของเล็กๆน้อยๆได้ด้วย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นทักษะกีฬาหลายๆประเภทนะครับที่เรียกว่าเป็นกีฬาก็เพราะว่ามีการใช้ทักษะของการใช้ข้อต่อกล้ามเนื้อกระดูกชุดใหญ่บวกชุดกลางบวกชุดเล็ก
อืม
ทำสิ่งที่ต้องการทำคะแนนให้ได้ก็กลายเป็นกฎกติกามารยาทของกีฬาแต่ละอย่างนับกันแพ้ชนะด้วยคะแนน
ครับ ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆเหล่านี้ไม่มีใครสู้ร่างกายมนุษย์ได้เลยนะครับสั่งงานควบคุมด้วยสมองควบคุมทีละหลายๆระบบทำงานสอดประสานคล้องจองกันอย่างดีแต่ปัญหามันก็มาเกิดไอ้ตรงนี้แหละครับเพราะว่ามนุษย์อย่างเราๆเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานทำงานกิจกรรมต่างๆมันมีหลายครั้งหลายคราวมากครับที่เราไม่ได้ใช้ความหนักของงานเหมาะสมกับชุดระบบที่ร่างกายได้ตระเตรียมไว้มันจึงทำให้เกิดการบาดเจ็บและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้โรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดต่อจากนี้เราจะนำไปทำคลิปแยกย่อยในอุ่นใจใกล้คุณหมอ Special แล้วเดี๋ยวคุณหมอปัญญาจะตามไปเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อต่อมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของมนุษย์ที่เกี่ยวกับกลุ่มชุดระบบกระดูกข้อต่อกล้ามเนื้อมันมียังไงและแก้ไขยังไงต้องติดตามกันนะครับสำหรับความลับของร่างกายในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณพ่อความรู้อัดแน่นแน่นเอียดเห็นภาพเลยทั้งระบบทั้งชุดรวมถึงการสั่งงานของร่างกายด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องลาจากกันไปก่อนอย่าลืมติดตาม
ครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special นะครับเดี๋ยวเราจะไปแยกย่อยๆให้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆทั้งหมดร่างกายของเราเลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาจากไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ